โจทย์ใหญ่ของไทยนะคะในช่วงเวลานี้สำหรับผู้ที่หนีภัยการสู้รบจากเหตุตึงเครียดที่เกิดขึ้นบริเวณพรมแดนไทยเมียนมาโดยเฉพาะที่กำลังหนีภัยการสู้รบมาจากจังหวัดเมียวดีซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ โดยมีรายงานว่ายังมีผู้ลี้ภัยคงค้างอยู่ในไทยประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนและกำลังรอเหตุการณ์สงบนะคะเพื่อที่จะได้ส่งตัวกลับไปยังเมียนมาโดยมีรายงานว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ฝ่ายไทยเร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เจ้าหน้าที่ทหารและฝ่ายปกครองในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ส่งผู้ลี้ภัยประมาณ หนึ่งพัน คน กลับไปยังเมียนมาที่บริเวณบ้านโซซิเมียนตรงข้ามบ้านแม่กุใหม่และบ้านแม่กุหลวงในตำบลแม่สอด เจ้าหน้าที่ส่งผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ไปถึงท่าเรือเพราะว่าเห็นว่าการสู้รบของสองฝ่ายยุติในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของการสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมากับ เค เอ็น ยู ระลอกล่าสุดนี้ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเลเตอร์ก่อจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ทางมูลนิธินิปปอนของประเทศญี่ปุ่นเข้าไปให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในภาพรวมการให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาสำนักงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในไทยระบุว่าไทยให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวเมียนมามากกว่าแสนคนซึ่งอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยแต่ในไทยในไทยใช้คำว่าพื้นที่พักพิงชั่วคราวซึ่งมีทั้งหมดรวม เก้า แห่งตามแนวชายแดนไทยและเมียนมานะคะ ซึ่งถ้าไปดู ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่อยู่บริเวณพรมแดนไทยและเมียนมาทั้งหมด เก้า แห่งจริงๆไทยให้ความช่วยเหลือมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะสำหรับผู้ที่หนีภัยการสู้รบจากเมียนมามาประเทศไทยโดยเฉพาะในจุดที่ หนึ่ง และ สอง สาม เป็นจุดหลักๆนะคะที่รับผู้หนีภัยการสู้รบไว้มากก็คือที่บ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากบ้านอุ้มเปี้ยนอำเภอพบพระจังหวัดตากและบ้านมุโพอำเภออุ้มผางจังหวัดตากคุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าทางชายแดนทางฝั่งตะวันตกของไทยซึ่งอยู่ติดกับเมียนมาประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรเป็นพื้นที่เป็นตะเข็บบริเวณชายแดนและเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับไทยในการรับผู้พักพิงหรือว่าผู้หนีภัยสู้รบในระหว่างนี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่กำลังเกิดเหตุการณ์ปะทุขึ้นระหว่างกองกำลังของกองทัพเมียนมาและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ค่ะ